โย สวัสดีนะครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ อยู่ช่องนะครับ BETADINE Channel เช่นเคยนะครับ channel ช่องน้องน้องน้องดูช่องเรานะครับ ผมดูเรื่องช่างช่างแม่เอ้ยไม่เพาะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมหิมะนะครับ เอ พี เอส ที่ผมเล่นเองจริง อยู่ที่ประมาณ สองร้อย เฟรม ไม่อัดคลิปไม่แชร์จอ ถ้าเวลาบวกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผมเวลาบวกนะ ถ้าอยู่ในพื้นที่โล่งๆ หรือว่ามีคนประมาณ ห้าหก คนไม่มีรถอยู่ที่ สองร้อย up ครับผมถ้าที่ผมลองมา ตัวเกมนี้จะเป็นตัวเกมหิมะที่ผมเอามาจาก รัสเซียนะครับผม ได้ทำการผมปรับแต่งมาประมาณก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ปรับแต่งให้มาเข้ากับเอ่อ เอ็ม ซี นะครับ ปรับนู่นปรับนี่ใหม่นะครับผม แต่ว่า ผมได้อัพตัวเกมนี้เอาไว้แล้วประมาณสักพักหนึ่ง อัพมาได้ประมาณแบบนานเลยนะครับ นานพอสมควรเลย แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยผมปรับแต่งอะไรไปเยอะเลย แต่ผมไม่ได้อัพให้ก็คือขอโทษเรื่องนี้ด้วย ก็เรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไปในเกมแล้วกัน ก็อย่างนี้สมมติว่าคุณได้ตัวเกมมานะผม คุณทำการแตกไฟล์นะครับ นี่ครับผม อ่ะ ตัวเกมนี้ คลิกขวา Extract to นะครับ จี ดี เอ enemy ตัวเกมมาที่อะไรก็ว่าไป มันจะเป็นตัวเกมนี้มานะครับ เราเข้าไป นี่อันนี้จะเป็นชื่อของ อ่า ชื่อของไอ้คนทำอ่ะ ที่เขาเขียนไฟล์ไปในตัวแรก ผมให้เครดิตเขาเลยของรัสเซียนะครับ ผมเอามาดัดแปลงแล้วก็อะไรใหม่ๆ เพิ่มให้ด้วย เพราะว่าตัวเกมนี้ผมว่ามันสนุกสำหรับสายตีไง ผมก็เอามาใช้ตีบ้างใช้อะไรบ้าง แล้วแต่ผมนะครับ อ่ะ เมื่อเราเข้ามาเพื่อเราแตกไฟล์เสร็จใช่ไหมครับ เราก็ นี่ครับ กดตรงนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับผม แล้วเลือกฟันเฟืองเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลืองไว้ เอ้ย แล้วก็เลือกแฟ้มนะครับ เลือกตรงนี้นะครับผม ไปที่ตัวเกมเราเอาแค่ไปที่ตัวเกมเรานะครับ ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ เลือกปุ๊บ ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็โอเคไป แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็เข้าเกมเลย อย่างที่ อย่างเล่อย่างเดิมเลยนะครับ ถ้ามัน crash นะครับ เช่นเคย เช่นเดิม document อืม document นะครับ JSON user file นะครับผม แล้วก็นี่ อืม ประมาณนี้นะครับ user file ลบนี้ปุ๊บ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเอาง่ายเดี๋ยวผมจะอัพตัวเกมล่าสุดให้ผมล่าสุดของผมให้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้แบบ เรียกว่าอะไรอะ คนที่เล่นจะได้เอออะไรใหม่ๆของผมได้ไง ในในเซิร์ฟในเกมอะไรก็ว่าไป นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมไว้ดูในเกมเลยดีกว่า ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ย ไว้ดูในคลิปนะครับผม มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ แตกไฟล์ รหัสแตกไฟล์จะอยู่ในเกมนะครับผม ไม่มุมนี้ มุมนี้ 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 สามมุมนะครับ รอชมดีกว่า อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ภายในเกมแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก่อนผมอัดนะ เอ พี เอส ผมเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ แบบว่าเจอหมอกเจอควัน อ่ะ ที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ย จะเป็นโทนประมาณว่า dark dark นะผม สำหรับ แนวเราแบบบุกแบบ dark dark เดือดๆแบบเถื่อนๆนะครับผม ก็จะเป็นหมอกควัน อากาศก็จะออกแนวแบบ dark dark นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันก็จะมีพวก ประมาณยังไงดีผมจะพูดยังไงดีอ่ะก็นี่ผมใช้เซิร์ฟเบสไลท์นะครับเป็นสถานที่นะครับ ดาบก็เป็นดาบของผมเองนะครับผมชอบผมไม่ได้ทำเองหรอกหมายถึงว่าผมชอบดาบนี้ ชอบสัสๆนะครับ ก็ตัวเกมนี้จะมี hit marker ให้นะครับก็คือเวลาเราฟันเนี่ยมันก็จะมีแบบ ยังไงเนี่ยเป็นเป้าให้เรานะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เลือดนะครับที่แบบว่าให้รู้ว่าเราฟันอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มี เอฟ โอ วี อะไรพวกนี้เนี่ยผมแต่ผมขี้เกียจสอนปรับนะครับก็คือเอาง่ายๆเป็นจะเป็นมันจะเป็นปุ่ม พี ยู กับปุ่ม พี ดี นะครับปรับ เอฟ โอ วี ก็ ก็จะมีอ่าอะไรอีกอะผมก็ลืมอ่ะ ก็คือที่ผมลงไปก็จะเป็นพวกความลื่นอะอะไรพวกนี้มากกว่า เพิ่มประสิทธิภาพมันนะครับไอ้ผมอัดอยู่นะไอ้ผมเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ตีๆไป นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับร้อยเอาว่าร้อยอัพนะครับอยู่คนก็ประมาณนั้นเลยอยู่คนด้วยกันก็ประมาณนี้เช่นกันนะครับ ความลื่นก็ประมาณนี้เลยนะครับการตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมการตั้งค่าของเราไม่เหมือนกันนะเพราะการตั้งค่ามันจะเซฟอยู่ที่อ่า จี ที เอ จี ที เอ จุดเซตนะครับ ของผมก็จะอีกแบบนึงอ่ะคนที่อยากตั้งค่าของผมเดี๋ยวผมก็หรืออัพให้ก็ได้ถ้าผมอยากอยากอัพนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเกมนะครับผมเราก็สามารถเอาไปโหลดเล่นกันได้ ก็มันจะผมผมจะมีคลิปไฮไลท์ที่ไปฟันอยู่นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า ตอนที่ไปฟันเนี่ยแม่งมันยังไงอะไรยังไงนะครับผม แบบคือแบบทรงแบบเราเป็น เอ็ม ซี dark dark เราเป็นสาย dark เรามาเล่นตัวเกมนี้คือแบบมันสัสๆนะครับ โอเคแล้วไปดูกันเลยดีกว่า